สวัสดีครับท่านผู้ประกอบการทุกๆท่านนะครับ ใน คลิปวิดีโอครั้งนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในรายละเอียดหนึ่งที่ผู้ประกอบการไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะครับนั่นก็คือในหมวดของภาษีครับภาษีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาษีอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเราเป็นผู้ประกอบการเนี่ยนะครับถ้าเราต้องเกี่ยวข้องกับประเด็นนั้นๆแล้วนะครับมันเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของผู้ประกอบการที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ครับอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเราจะให้สำนักงานบัญชีหรือผู้ตรวจสอบบัญชีหรือผู้เชี่ยวชาญภาษีเป็นผู้ดูแลจัดการให้เราแต่ท้ายที่สุดครับความรับผิดชอบอยู่ที่ตัวผู้ประกอบการเองครับเรามาดูกันในรายละเอียดต่อไปครับ ในวันนี้นะครับ ผม จะมาพูดในเฉพาะภาษีหลักๆที่ผู้ประกอบการเนี่ยนะครับจำเป็นต้อง ได้รับรู้ได้รับทราบไว้ในขณะที่ดำเนินกิจการไปเราจะได้ไม่พลาดในประเด็นสำคัญเหล่านั้นเรามาดูนะครับการดำเนินธุรกิจหรือกิจการของเราเนี่ยเมื่อมันก่อร่างสร้างตัวมีผลกำไรเกิดขึ้นหรือมีผลตอบแทนมานะครับเราจะต้องเกี่ยวข้องกับภาษีอะไรบ้างโดยหลักๆเนี่ยนะครับผมได้ยกขึ้นมาว่าเราจะมี ภาษีที่จะต้องเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับอยู่ทั้งหมด5อย่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับภาษีก็ ในเรื่องของประมวลรัษฎากรนะครับที่ อยู่ในความดูแลของกรมสรรพากรนะครับสิ่งแรกที่เราต้องเกี่ยวข้องนะครับก็คือภาษีเงินได้ครับไม่ว่าผู้ประกอบการจะมีรูปแบบของการทำธุรกิจเป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นนิติบุคคลครับเมื่อถึงจุดหนึ่งนะครับ ความรับผิดชอบในเรื่องภาษีนะครับผู้ประกอบการก็ไม่สามารถที่จะพลาดในประเด็นนี้ได้นะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไปแล้วถึงแม้ว่าจะมีผู้เชี่ยวชาญหรือมีฝ่ายบัญชีมีใครที่เป็นผู้รับผิดชอบในการจัดทำครับแต่ในความรับผิดชอบโดยตรงในความถูกต้องครบถ้วนแล้วก็ไม่ล่าช้าคือความรับผิดชอบของผู้ประกอบการครับทีนี้สรุปนะครับณ รูปภาพในคลิปที่ผมโชว์อยู่ตอนนี้ เรามี5ภาษีครับที่5ประเภทภาษีที่ผู้ประกอบการควรจะได้ คำนึงได้ รู้ในความเป็นพื้นฐานและข้อประเด็นสำคัญของมันนะครับ1ก็คือเรื่องภาษีเงินได้นะครับ2ภาษีหักหน้าที่จ่ายครับ3ภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็4ภาษีธุรกิจเฉพาะแล้วก็อากรแสตมป์ครับในหลายๆกรณีหลายๆ ประเด็นนะครับผู้ประกอบการจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง ในเรื่องของอากรแสตมป์ที่เราจะต้อง มีความรับผิดชอบอยู่ด้วยครับหลายๆผู้ประกอบการก็พลาดในการที่ไม่เคยนึกถึงความเกี่ยวพันกับธุรกรรมที่เราทำไปในแง่ของอากรแสตมป์นะครับเพราะฉะนั้น5อันนี้ผมได้ยกมาเพื่อจะพูดในรายละเอียดต่อไปนะครับ เรามาเริ่มต้นในหมวดภาษีเงินได้กันก่อนนะครับไม่ว่าอย่างที่เกริ่นไปแล้วไม่ว่าท่านจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือ เป็นนิติบุคคลนะครับท่านก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องของภาษีด้วยนะครับภาษีเงินได้ด้วยนะครับเรามาเริ่มที่บุคคลธรรมดาก่อนครับบุคคลธรรมดานะครับจากที่มีการบรรยายมีคลิปในเรื่องของการเลือกเป็นตัวตนของนิติบุคคลนะครับทีนี้ถ้าหรือโทษทีครับการเลือกเป็นการเลือกสร้างตัวตนนะครับในรูปแบบองค์กรธุรกิจที่เป็นนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดา กรณีนี้ถ้าท่านเลือกเป็นบุคคลธรรมดานะครับท่านก็จะต้องมีความรับผิดชอบในการจ่ายภาษีด้วยนะครับจากรายรับที่ท่านได้มานะครับมันมีมาตรา 40 ของประมวลรัษฎากรนะครับที่จะระบุว่ารายได้ของท่านนะครับที่ประกอบการไปเนี่ยนะครับมันอยู่ในวงเล็บไหนตั้งแต่ 40 วงเล็บ 1 ถึงวงเล็บ 8 วงเล็บ 9 อะไรเนี่ยนะครับรายละเอียดยังไม่ตัดตอนนี้ให้รู้ว่านั่นคือสิ่งที่ท่านจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับในมาตรา 40 นะครับในแต่ละวงเล็บว่าตรงกับประเด็นไหนนะครับเสร็จแล้วก็ต้องมีการคำนวณภาษีครับให้เป็นไปตามข้อกำหนดของกฎหมายประมวลรัษฎากรนั้นๆนะครับแล้วก็ในตัวผู้ประกอบการเองนะครับถ้าเป็นบุคคลธรรมดาอาจจะมีทางเลือก2ทางครับว่าจะเอาต้นทุนทางธุรกิจจริงมาหักได้หรือจะใช้เป็นแนวทางที่กฎหมายกำหนดไว้อันนี้ขึ้นอยู่กับรายละเอียดตรงนั้นนะครับผู้ประกอบการต้องไปดูอีกทีเพราะนั้นนี่คือ2ทางเลือกที่มีนะครับแล้วก็กิจการนะครับ ท่านอาจจะมีทางเลือกอีกด้วยนะครับว่าท่านจะจัดทำบัญชีเพื่อรับผิดชอบรายรับรายจ่ายรายได้รายจ่ายให้กับกิจการให้ถูกต้องหรือไม่หรือจะไม่ทำก็ได้นะครับแล้วแต่ลักษณะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับท่านเลือกที่จะปฏิบัติตาม ข้อกำหนดในประมวลรัษฎากรข้อไหนแต่ถ้าท่านเลือกทำบัญชีแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากนิติบุคคลคือผู้ประกอบการไม่จำเป็นต้องมีผู้ตรวจสอบบัญชีเซ็นรับรอง รายงานการบัญชีของท่านนะครับ ทีนี้เราก็มาดูเรื่องภาษีเงินได้ในฝั่งของผู้ประกอบการที่เป็นนิติบุคคลด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับการเป็นนิติบุคคลนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆเป็นได้เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการต้องไปจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลก่อนนะครับ เมื่อเป็นนิติบุคคลแล้วนะครับวัตถุประสงค์หรือความมุ่งหมายนั่นก็คือทำธุรกรรมหรือธุรกิจใดๆก็แล้วแต่ที่ก่อให้เกิดผลกำไรผลกำไรนะครับนั่นก็คือการหักต้นทุนแล้วนะครับการหักค่าใช้จ่ายแล้วจะถูกนำมาคำนวณภาษีครับในผล กำไรถ้ายังไม่เกิดนะครับท่านก็จะไม่ต้องมารับผิดชอบในส่วนของภาษีตรงนั้นนะครับโดยความเป็นจริงโดยทั่วไปแล้วนะครับค่าใช้จ่ายเกือบทั้งหมดนะครับถ้าเป็นไปตามผมใช้คำว่าเกิดทั้งหมดเพราะว่ามันมีบางกรณีที่ไม่เป็นไปตามข้อ กำหนดของประมวลรัษฎากรถ้าเป็นไปตามข้อกำหนดของประมวลรัษฎากรท่านก็สามารถนะครับเอารายจ่ายเหล่านั้นนะครับมาหักจากรายได้เป็นต้นทุนในการดำเนินธุรกิจนะครับเหลือเฉพาะผลกำไรนะครับที่จะไปคำนวณภาษีนะครับแต่ ผลขาดทุนนะครับท่านสามารถสะสมยอดไปหักกับยอดที่จะก่อให้เกิดกำไรในปีต่อๆไปได้ครับเป็นระยะเวลาช่วงระยะเวลาตามที่ประมวลรัษฎากรกำหนดนะครับรายละเอียดเดี๋ยวค่อยคุยกันครับ ลึกๆในเรื่องของการบัญชีผู้ประกอบการครับแต่ที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับเมื่อท่านเป็นนิติบุคคลแล้วอันนี้แตกต่างจากบุคคลธรรมดาครับผู้ประกอบการนะครับจะต้องมีการจัดทำบัญชีและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับบัญชีที่ถูกจัดทำนะครับจะต้องเป็นผู้ที่ มีความรู้ความสามารถมีองค์ประกอบแล้วก็เป็นไปตามข้อกำหนดว่าสามารถจัดทำบัญชีได้แล้วต้องรับรองบัญชีของกิจการของผู้ประกอบการด้วยผู้ตรวจสอบบัญชีอนุญาตด้วยนะครับนี่คือข้อแตกต่างสำคัญอันหนึ่งแล้วครับสำหรับ กิจการที่เป็นบุคคลธรรมดาแต่เลือกจะทำบัญชีตามที่เกิดขึ้นจริงด้วยนะครับกรณีเป็นนิติบุคคลหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับต้องมีผู้ตรวจสอบบัญชีเซ็นรับรองด้วยครับ เราได้กล่าวในเรื่องของภาษีเงินได้ไปแล้วนะครับโดยแยกออกมาเป็น2ส่วนคือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับทีนี้ภาษีตัวต่อไปนะครับคือภาษีมูลค่าเพิ่มครับภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับเกี่ยวข้องทั้งสิ้นนะครับกับผู้ประกอบการทั้งบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลครับท่านไม่ได้หมายความว่าถ้าเป็นบุคคลธรรมดาแล้วไม่ต้องเกี่ยวข้องไม่ใช่ครับเขามีเกณฑ์ในการพิจารณาครับว่าเมื่อใดท่านผู้ประกอบการจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็มีหน้าที่รับผิดชอบในส่วนของภาษีมูลค่าเพิ่มที่จะเกิดขึ้นนะครับเขาบอกว่ากิจการใดก็แล้วแต่ที่มีรายได้ต่อปีนะครับถึง 1.8 ล้านบาทนะครับ เจ้าของกิจการหรือผู้ประกอบกิจการเหล่านั้นนะครับมีหน้าที่ต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มทั้งสิ้นนะครับยกเว้นมีข้อกำหนดไว้เป็นอย่างอื่นนะครับเช่นกิจการบางกิจการไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับภาษีมูลค่าเพิ่มถ้าท่านเกิน 1.8 ล้านท่านก็ไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มครับอันนั้นจะไปเกี่ยวข้องกับหมวดผมบอกไว้เลยเป็นหมวดเรื่องของภาษีธุรกิจเฉพาะอีกต่างหากนะครับเพราะนั้นถ้าไม่เกี่ยวกับตรงนั้นแล้วยังไงถ้าเกินหรือถึง 1.8 ล้านปุ๊บเนี่ยนะครับท่านมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบในการจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับการคิดภาษีมูลค่าเพิ่มหักแล้วก็ นำส่งต่อให้กับภาครัฐครับทีนี้ทำยังไงครับถ้าท่านเข้าข่ายเข้าเกณฑ์ผู้ประกอบการมีเกณฑ์ที่ต้องเข้าไปรับผิดชอบในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ผู้ประกอบการต้องนำกิจการนั้นนะครับไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มครับเมื่อเป็นไปรายได้เป็นไปตามเกณฑ์นะครับท่านไม่มีทางเลือกครับถึงเมื่อไหร่เนี่ยท่านต้องไปจดแต่ถ้าท่านยังไม่ถึงเกณฑ์ท่านมีทางเลือกครับจดก็ได้หรือไม่จดก็ได้ครับภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับจะต้องมีการยื่นจ่ายนะครับเป็นรายเดือนนะครับเขาจะมีการสะสมยอดครบ1เดือนแล้วในเดือนที่มีการซื้อมาค้าขายนะเดือนนี้นะครับครบ1เดือนนะสิ้นเดือนนับไปอีกเป็นเวลา15วันนะครับภายใน15วันปฏิทินนะครับวันทำการสุดท้ายตรงกับวันไหนอะไรยังไงนั่นคือวันสุดท้ายที่ท่านสามารถนำภาษีมูลค่าเพิ่มของเดือนที่ผ่านมาไปยื่นไว้นะครับเป็นการยื่นภาษีมูลค่าเพิ่มแบบยอดสะสมนะครับ เมื่อมีภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับโดยเฉพาะ นิติบุคคลนะครับเจ้าของกิจการหรือผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบจะต้องนำรายการพวกนั้นนะครับมาบันทึกบัญชีให้เป็นไปตามมาตรฐานการบัญชีที่กำหนดไว้ด้วยนะครับรายละเอียดค่อยไปว่ากันอีกทีอันนี้เราคร่าวๆนะครับ ภาษี อีกประเภทหนึ่งที่ผู้ประกอบการก็ต้องพึง คำนึงไว้เสมอว่าท่านจะต้องรับผิดชอบในส่วนนี้แล้วมีส่วนเกี่ยวข้องกับทุกๆรายการที่ข้อกำหนดของกฎหมายบอกไว้ว่าท่านต้องรับผิดชอบนะครับนั่นคือภาษีหักหน้าที่จ่ายครับภาษีหักหน้าที่จ่ายเนี่ยครับจะถูกกำหนดโดย กฎหมายไว้ว่านะครับเมื่อท่านมีการจ่ายเงินประเภทใดลงไปแล้วนะครับในการจ่ายเงินที่เป็นรายจ่ายที่เป็นรายได้ของอีกฝั่งหนึ่งโดย หน้าที่ท่านมีหน้าที่ทำตัวเหมือนเป็นตัวแทนของกรมสรรพากรครับหักเงินภาษีนั้นไว้แล้วนำส่งครับลักษณะของการหักไว้และเป็นยอดเก็บสะสมนะครับเหมือนภาษีมูลค่าเพิ่มครับเก็บสะสมเป็นยอดต่อเดือนครับและนำส่งให้สรรพากรเขตท้องที่ที่ใกล้ท่านหรือทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับทางออนไลน์ก็ได้นะครับ ในเดือนถัดไปนะครับภาษีที่กิจการจะหักไว้นะครับจะนำมาหักและยื่นขอคืนได้นะครับตามกฎหมายที่กำหนดอันนี้คือในส่วนของผู้ที่ถูกหักนะครับ คนที่หักเอาไปยื่นนั่นคือเก็บแทนสรรพากรทีนี้ผู้ที่ถูกหักนะครับถ้ามีรายละเอียดเมื่อถึงรอบระยะเวลายื่นภาษีพบว่าได้จ่ายภาษีเกินไว้นะครับก็สามารถขอคืนได้ครับในทำนองเดียวกันครับถ้าขาดก็ต้องจ่ายเพิ่มครับและเมื่อท่านเป็นผู้ประกอบการท่านก็เลยมี2หน้าที่ด้วยกันครับทั้งเป็นผู้ที่หักในกรณีที่ท่านจ่ายเงินได้ให้กับบุคคลหรือผู้ที่มามีรายได้จากกิจการท่านและในทำนองเดียวกันเมื่อท่านมีรายได้นะครับท่านก็อาจจะถูกหักในหมวดใดหมวดหนึ่งที่ไปเข้าข่ายตามที่กฎหมายกำหนดครับเมื่อท่านถูกหักท่านต้องขอใบรับรองภาษีหักหน้าที่จ่ายไว้ด้วยนะครับเพื่อถึงรอบการชำระเงินภาษีนะครับถ้าท่าน มีส่วนเกินท่านมาขอคืนหลักฐานพวกนี้ครับต้องเก็บไว้นะครับ2จุดประสงค์ที่เก็บหลักฐานไว้ครับ1เพื่อใช้บันทึกบัญชีครับเพื่อให้ถูกต้องครบถ้วนทุกรายการ2ในกรณีที่ถูกเรียกตรวจจากภาครัฐเราต้องมีแสดงให้เห็นด้วยครับดังนั้นท่านมี2หน้าที่นะครับทั้งหักและผู้ถูกหักขึ้นอยู่กับกรณีครับ เราได้พูดถึงภาษีมูลค่าเพิ่มไปแล้วมีประเด็นหนึ่งที่เราได้ยกขึ้นมาพูดก็คือ ถ้ากิจการของท่านไม่เข้าข่ายในการที่จะ ถูก ให้นำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ นั่นก็คือกฎหมายกำหนดไว้ กิจการบางประเภทนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปจดภาษีมูลค่าเพิ่มยกตัวอย่างเช่นกิจการในการเดินเรือขนส่งทางเรือนะครับกิจการธนาคารอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ไม่ใช่การให้บริการนะครับเป็นตัวเนี้ยเป็นลักษณะของการที่ว่า ธุรกิจหรือกิจการนั้นต้องไปเข้าข่ายว่าท่านจะโดนภาษีธุรกิจเฉพาะเป็นตัวกำหนดไว้หรือเปล่าครับอันนี้ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนครับเพราะตัวนี้จะเป็นประเด็นที่เราไม่คาดคิดกันนะครับแล้วเราก็อาจจะพลาดได้ในบางกรณีครับควรศึกษาและสอบถามผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษีให้ชัดเจนว่าเมื่อท่านไม่ต้องรับผิดชอบในเรื่องภาษีธุรกิจเฉพาะท่านมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบโทษทีครับเมื่อท่านไม่มีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มท่านมี ประเด็นใดที่ต้องเข้าไปรับผิดชอบในภาษีธุรกิจเฉพาะหรือเปล่าครับภาษีธุรกิจเฉพาะเนี่ยครับอาจเกิดขึ้นได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเกิดขึ้นเฉพาะบุคคล ที่ทำกิจการในรูปแบบของนิติบุคคลเท่านั้นครับแล้วภาษีธุรกิจเฉพาะนะครับเหมือนกันกับภาษีอื่นๆครับจะต้องมีการจัดทำบัญชีด้วยครับโดยเฉพาะนิติบุคคลนะครับบัญชีนั้นต้องรับรองโดยผู้ตรวจสอบบัญชีรับอนุญาตด้วยนะครับทุกรายการที่บันทึกต้องไป เป็นไปตามมาตรฐานบัญชีที่กำหนดไว้ด้วยครับรายละเอียดนะครับอยู่ในประมวลรัษฎากรครับเดี๋ยวผมจะจัดทำรายละเอียดแบบเจาะลึกในเรื่องของภาษีของผู้ประกอบการอีกทีนะครับในแต่ละหมวดหมู่ตอนนี้เราแค่เอาประเด็นสั้นๆคร่าวๆเพื่อมาทำความเข้าใจกันนะครับ และใน หมวดสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือในหมวดของ อากรแสตมป์หรือค่าธรรมเนียมในรูปแบบของอากรเนี่ยนะครับ หลายๆผู้ประกอบการครับได้พลาดประเด็นสำคัญอันนี้ไปนะครับเพราะว่า เขามีข้อกำหนดเป็นกฎเกณฑ์เป็นกฎหมายไว้แล้วท่านลืมตั้งข้อสังเกตตรงนี้ไปพอเกิดกรณีผิดพลาดขึ้นมาส่วนใหญ่เราจะไปเห็นผลตอนนั้นครับทำให้สัญญานะครับหรือนิติกรรมต่างๆที่ผู้ประกอบการได้ทำไว้เนี่ยนะครับไม่สมบูรณ์ครับอันนี้ต้องระวังเลยครับเพราะฉะนั้นในเมื่อท่านมีนิติกรรมหรือมีการร่างสัญญาอะไรนะครับท่านจะต้องไม่พลาดว่ามันมีเรื่องของอากรแสตมป์เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นในโดยเฉพาะเลยครับในกรณีที่ผู้ประกอบการเนี่ยต้องทำนิติกรรมนะครับกับอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นคู่ค้านะครับในลักษณะที่เป็นรายการที่มีมูลค่าสูงๆนะครับผมไม่อยากให้พลาดครับอันนี้ควรหาที่ปรึกษานะครับหรือผู้ที่มีความรู้นะครับทางด้านกฎหมายเกี่ยวกับภาษีนะครับหรือหน่วยงานทางด้านรับผิดชอบที่เกี่ยวข้องเลยภาครัฐก็ได้ครับเข้าไปสอบถามเขาได้ครับว่าลักษณะอย่างนี้ทำสัญญาแบบนี้ท่านต้องเกี่ยวข้อง กับ อากรแสตมป์หรือเปล่านะครับทีนี้ การทำสัญญาไม่ได้หมายความว่าทุกสัญญานะครับจะต้อง มีอากรแสตมป์ครับนี่แหละคือความยากที่ผู้ประกอบการจะไม่ ควรพลาดควรใช้ความรอบคอบและหาความมั่นใจจากผู้ที่เชี่ยวชาญหรือหน่วยงานภาครัฐให้กระจ่างซะก่อนก่อนที่จะ ผิดพลาดในประเด็นนี้ไปแล้วมีผลที่ใหญ่หลวงมากกว่า การที่เราทำให้สมบูรณ์ตั้งแต่แรกนะครับ และนั่นก็คือองค์ประกอบหนึ่งนะครับที่ผู้ประกอบการไม่ ไม่ควรที่จะ พลาดไม่ควรที่จะมองข้ามไปนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการภาษีของกิจการให้ถูกต้องและถ้าเมื่อใดท่านมีประเด็นแล้วต้องไปเกี่ยวข้องกับ การเสียค่าปรับเงินเพิ่มอันนั้นจะเป็นปัญหาที่ค่อนข้างสำคัญเป็นความเสี่ยงค่อนข้างสูงกับกิจการของท่านเลยนะครับทั้งความเชื่อมั่นและทางด้านสภาพคล่องด้วยนะครับทีนี้ผมก็มาสรุปรวบปมเลยนะครับว่าความสำเร็จของการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยมันมีกี่ประเด็นหลักๆนะครับสิ่งหนึ่งก็คือไล่จากข้อ1ถึงข้อ5ก็คือการสร้างตัวตนทางธุรกิจนะครับให้ถูกต้องหรือเหมาะสมก็อย่างที่ผมบอกครับท่านเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลนะครับเมื่อเป็นธรรมดาบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลนะครับส่วนที่จะมาเกี่ยวข้องไปก็คือกฎข้อบังคับนะครับข้อกฎหมายหรือประกาศต่างๆนะครับจะต้อง รู้โดย ไม่ใช่รู้แบบรายละเอียดทุกขั้นตอนแต่รู้ว่าท่านจะต้องมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบในหัวข้อใดบ้างประเภทใดบ้างของภาษีและกฎหมายนะครับที่เป็นความรับผิดชอบโดยตรงที่ท่านจะพลาดไม่ได้นะครับเสร็จแล้วเมื่อเราทราบแล้วเราก็มาบริหารจัดการให้ถูกต้องตามกฎหรือข้อบังคับนะครับยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของประมวลรัษฎากรเขา บังคับไว้อย่างไรนะครับเขากำหนดไว้อย่างไรเราก็ต้องปฏิบัติตามนะครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องภาษีเท่านั้นนะครับบางกิจการเนี่ยยังมีเรื่องของกฎเกณฑ์ต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับยกตัวอย่างเช่น บางกิจการบอกว่าการ ได้ รับเรื่องของการตรวจสอบเรื่องของสิ่งแวดล้อมก่อนถึงจะดำเนินกิจการได้ท่านก็ต้องพึงทำให้ถูกต้องตามข้อบังคับหรือกฎเกณฑ์เหล่านั้นด้วยนะครับเมื่อเราทราบทั้งหมดนี้แล้วนะครับเราก็มาสร้างแผนงานการบริหารการจัดการให้ถูกต้องครับว่าแต่ละเดือนแต่ละช่วงเวลากิจการต้องรับผิดชอบที่ท่านจะต้องเซ็นเอกสารในฐานะเจ้าของกิจการหรือใครเป็นผู้เซ็นแทน นะครับบางกรณีนะครับเจ้าหน้าที่เป็นผู้เซ็นแทนท่านได้แต่ความรับผิดชอบนะครับโดยตรงอยู่ที่เจ้าของกิจการครับเสร็จแล้วทั้งหมดนั้นนะต้องอยู่ในการจัดทำแผนธุรกิจด้วยนะครับเพราะว่าแผนธุรกิจนอกจากเรื่องของการตลาดเรื่อง ประเด็นต่างๆนะครับที่ได้พูดไปแล้วนะครับในเรื่องภาษีครับมันเป็นประเด็นหนึ่งที่ท่านต้องนึกไว้ว่านั่นคือความเสี่ยงหรือริสที่จะทำให้เกิดปัญหาใหญ่กับกิจการของท่านได้นะครับเพราะฉะนั้นหลายๆประเด็นในตรงนี้เราหลุดไปในการจัดทำแผนธุรกิจในหัวข้อของการ จัดการการบริหารองค์กรนะครับครับนี่คือ ภาพรวมของทั้งหมดในส่วนของภาษีและโยงไปกับการที่มาจับรวมของ การสร้างความสำเร็จของผู้ประกอบการครับ บทสรุปครับผู้ประกอบการ การทำธุรกิจให้ยั่งยืนและมั่นคงนะครับมีผลกำไรที่ทำให้ท่านเดินต่อไปได้ถึง รุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นไปเรื่อยๆนะครับเริ่มจากฐานที่มั่นคงของการสร้างตัวตนครับการเข้าใจและรู้กฎข้อบังคับของกฎหมายว่าท่านต้องเกี่ยวข้องอะไรบ้างนะครับการบริหารจัดการนะครับในเรื่องของภาษีเพราะภาษีเนี่ยมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงถ้ากิจการมีความเสี่ยงแล้วผิดพลาดในประเด็นนี้แล้วส่วนมากมักจะตามมาด้วยปัญหาใหญ่นะครับถ้าลักษณะของการผิดพลาดมีเป็นประเด็นหลักๆหรือเป็นสัดส่วนหลักของกิจการนะครับที่เหลือก็คือการบริหารจัดการทั้งหมดนะครับให้มีรูปแบบที่ชัดเจนและมีผู้รับผิดชอบอย่างครบถ้วนนะครับผู้รับผิดชอบเข้าใจทั้งเรื่องของความรับผิดชอบและระยะเวลาที่เข้ามาเกี่ยวข้องสุดท้ายก็คือแผนธุรกิจครับท่านต้องมีแผนธุรกิจครับท่านถึงจะประสบความสำเร็จครับแผนธุรกิจต้องทำก่อนที่ท่านจะ ลงมือดำเนินจริงนะครับแล้วแผนธุรกิจนั้นต้องมีการวัดค่าของความสำเร็จในแต่ละช่วงเวลาครับขอให้ผู้ประกอบการทุกท่านประสบความสำเร็จครับพบกันคลิปต่อไปครับ